บ้านกินแกงหน่อไม้
เอาหมอไปไว้ก่อนเตือนก่อน
กินแกงหน่อไม้กินแกง
เอาไปดีพี่น้อง
เออเอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่
กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
ปุ่นแม่น้องบีมพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องอิ่มแล้ว
ป้าก็อิ่มเลย
มาที่น้องกินข้าวกินแกงหน่อไม้
<laughs> มีแต่ผู้อิ่มเลยเฮาสิมาเซมแรมเด้อบัดนี้
บ่นอนบักม่อนได้มื้อนี้นะได้
บ่
อืมตื่นมาเลยสัตว์
โอ้ย ปิ้งความทั้งความไปเลยสองหยก
พี่น้องสบายดีกินแกงหน่อไม้เฮือนชาวลินเด้อพี่น้อง
เออ
มาแต่อะนะลงเตามือก็ยังทำ
ท่านกินจ้าเถื่อ
ในบ่วงบ่สดมีบ่
กินน้ำคือว่า
ลิน ลิน ทางไหนแหละ
ตัวละ
ไปเอาไปเนาะ
แล้วให้ให้ให้เอื้อนเลยนะ อันนี้ของไผแม่ยายโยด
คือก็
มันกิ้งเลยใช่ปะ
ลินทางไหนแหละ พวงอยู่ไหนที่บ้า
เออ
แกงหน่อไม้เราได้สี่รอบักใหญ่ คนมาแวะนั่นน่ะในหมองชุมเฮาอะเตียงอะเออ
ขวัญนะ น้ำไม้ไฟป่าบ่
มาในบ้านนะ
อืม
อะไรปากก็จะเคยแบบดอกใหญ่จะเกลือเนาะ
นี่
ยามนี้
อย่างนะ
มาตัวจีเตียงทำยังบ่นอนเลย
มันมา
ขอบใจเถอะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาสดแกงหน่อไม้โว้ยมีฮอต อันหมักพริก
อืมคือรอนี่นะที่เขา
บ่ อืม
กินเถอะ
อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
มันอยากหวาน
ยังอย่าหวาน
แกงหน่อไม้อะ
ต้องบอกว่า
กระเบ้าก็ใส่อีแม่ก็ใส่
อืม
น้ำตาล
อืม
<laughs>
อืม
ที่ก็เอาเทสวยๆเดียวให้มาตี
แซ่บ
บา
ให้ผมกินน้ำลังจ้ะ น้ำมาพี่ก็
เดี๋ยวนี้นะ
นั่งคัดสมาธิเลยพี่น้องเอ้ย
พี่อยู่น้ำมา
คุณก่อนสวยคำหนึ่งก่อน
มันเจาะกันไก่อุ้มนะ
กินเห็นแกงหน่อไม้ฉันจุดจีเนาะ นี่รอยามหน้านะ
แม่นได้
อืม
อืม เขามาบ้านบ่
จีรอนี่แหละ จีรอกับจุกจี
นะ
มันเป็นจุกจีจุกจี
อืม
จุกจี
นี่นะนี่แต่อันนี่แต่อัน
เออจุกจีอร่อย
มือจะเป็นอย่างอื่นคือเขาถูก
กินหมักพริกรอกับพี่น้อง มันสิเผ็ดบ่
นี่ต้องลองมือ
ออกสิอ่อน มันบอกเลยจ้ะ
เว้าละห่อยาขอตี
แขน
ห่อยาจะห่ออยู่จะออกมาแล้ว จังหวะเดียวนี่นะพัฒนาก็พัฒนาสูบยาเลย
ยัง
เบิดแล้วน่ะมันน่ะ
ไม่แต่น้ำนั่นแหละ
เบิดแล้วน่ะมันน่ะ
อืม
นี่อยู่ใต้ปิ้วนี่จอโคตรมันอยู่ลูก
อืม
นี่มันน้ำของมันได้
ก็ไม่หนึ่งละเป็น
นี่แบบมันน้ำของ
อืม หิวยังยังกระแสบเนาะเลย อ่าหิวข้าวเอาไปไหนกินข้าวแล้วเหรอมาเลยหิวแล้ว
มันคือเบิด
โหลดคลิปแบบเพิ่งแล้ว
เขากินในมันห้ำเขากินในมันห้ำบริกินทีแล้ว
กินไว้เฉพาะแล้วเมื่อไหร่
แล้วไปเลยนี่
มาซีมตามมาซีม มาพริกเล่ากับบไดเผ็ดเลย
อ่อน
อืมมาพริกบไดเผ็ดเลย
ปันกัน
อืมละลายละลาย
ใส่บวงให้
นี่น้ำปลา
นี่ตัวปันกันตัวบอกนั้นปันกัน เบิดแล้วตัวนั้นกินได้มือ
นะเขาคิดเขา
เขาเหลือไปเลย
อืม
ที่มันก็ถือว่า
ขอบใจเด้อ
ที่มันเขาใส่ตา
อัน
ถ่ายไว้สอง
ว่าได้ได้กดอยู่เปียงอยู่หน้าเห็นอยู่ห่อยาคนน่ะ
หัวอะไร
แน่ก็มันไปผิดศาสนาบัด
เงินสิบหัวไอ้ผู้เดียว
บ่ได้มาห้ามอยู่นะฮะอยู่เฮ้ย
บอก
บอกกูเป็นเลย แต่ว่าบ่เห็นลิงเลย
ไปกันนอน
บอกหน่อยกูเห็นเนาะ
แล้วอยู่แถวนั้นมันเนาะ
บอกน้องใหม่กูไม่คนปั้นเปียงหมดเลยคนปั้นก็ไปนั่งแกงหักบ่เห็น
ที่ห้าม
เบิ่งดูในกระตากระบุงน่ะ
ห้ามยาอยู่นั่นเห็นเห็นเห็นเจ้าห้ามยาเสียวัน
เห็นข่อยห้ามยาแล้วข่อยอยากจะทงข่อยอยู่
อืม
ว่ามันสิต้องให้ปกติ
มันเหี่ยไปจัก
กินนะแม่เขา
เฮ้ยอยาก
แต่ก็มันแก้ดี
บ่เห็นรถตลาดอยากกินข้าวเด้ว่าสิมาหากินข้าวกับเจียวกับ เจียวก็มาแกง
เฮ้ยเบ้ามันอย่าถ้วยว่าอุ้ยจะมันอีเบ้ามันไปเนาะเพิ่นว่าโอ้ยมาแต่เฮิงเลยได้แม่เบาะเพิ่นว่า
ใช่
เมื่อวานนี่ไปขายที่เขานั่น โตมาหลังจากโตมาเพิ่นมาถามจะแม่นมันไปเนาะว่าซั่นยังบ่เห็นมาอยู่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยมาแต่เฮิงเลยได้แม่อันแม่รีบนะเบาะเพิ่นว่า
มาเมื่อฮอดเฮือนเอื้อย เอาซ้ำเอากระปุกก็ปาดแล้วก็มาเอื้อยมันบ่เศร้าเมื่อยบ่ เมื่อแล้วมันขำมัน
ไปขายหอดใจเมื่อวานเลย
ขายบ้านน้อยงานก็มาขายที่สว่างไปบ้านน้อยนั่นย่างตากแดด
อืม
สามียังไม่ได้มากก็ผสมกันกับบ้านน้อยนะ
หักบ่เลยขาย
มันหน่อยนี่
ขายที่สอแต่เพื่อนนี่แม่ใหญ่หันแล้วเพื่อนวิ่ง
เพื่อน
อืม
แม่ใหญ่ก็เห็นที่สาวก็อยากได้อีกดิ เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ให้หกสิบบาทบ่
แม่ใหญ่ดวงนะ
เออ
เออ
ติ๊บหนึ่งบ่
เออจะจะไปเฮ็ดหยังโบราณว่าก็สุดสิให้ว่า
อืม
มันยันจกเงินในถุงใส่เรื่อยว่าเอาสิบแปดพันนำลาว
ห้องแต่โยมออกมาเพราะว่าบ่ทันจะมา เพราะว่ายังอยู่หน้ากู
น่ะไปเฮ็ดไงใช่
เห็นอยู่พักกระตู้เขาทางของน้
แต่ไปก้อยนั่นเอาสี่
<laughs>
ไปแต่ไปข้ามมาที่คิดเขาใหญ่ ไปกัน ถ้าก็หาหน่วยเอาอะไรที่เขาใหญ่
ำโอ้ยฟิวกันว่าตกน้ำบ่
ที่เขาหน่อยที่สามที่เขาใหญ่
ตอนกูมาน่ะกูแบบบ่เห็นไก่ก็เลยแบบกูย่างต้องได้แบบบ่เห็นไก่นะขางให้น้ำ
ใส่ที่ ใส่ที่ ใส่
ตกน้ำติ
อ๋ออยู่ตรงน้ำที่
บ่แม่นนะขางให้น้ำแปลอยู่นั่น
แซ่บบ่ลูก
แป้นนี่
ฮะ
เออ
กูหักกิน
แซ่บบ่
หน้าตาห้ามมาใส่เกลือหนึ่งต้น
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักขะแยงนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
หวานโพดร้านใส่แล้วอันเอื้อยไปใส่อันนอกใส่แล้วเอื้อยไปใส่น้ำตาลก็ได้
อืม กินให้พี่น้องเบิ่งแหน่
แกง
คำปิวเอ้ย
แกงน้ำตาล
ฮะ
มึงใส่ร้านเบิ้ง
ป้า
ใส่น้อยหนึ่ง
จะใส่เกลือ
มึงใส่เกลือและน้อยหนึ่งเป็นนัวและน้อยหนึ่งหัวมีแต่แนวหน่อยก็ไปเพิ่มอีกแถว
หน้าห้องเฮาบ่ละหายาง
อืม
ก็เป็นหวานเหรอ
สาวหน่อยที่สาม สาวหน่อย
มีแต่น้อยหนึ่งเข้ากับใส่
แต่มันเรือบ้านนี่ก็ว่าสิเอาอยู่มันเรืออะไร
เบิดบวันนะ
สาวน่ะ
เออ
เบิด
เออ
บ้านที่สว่าง
เออ
อย่าเลยพี่น้อง
เมื่อแบ่งกินแม่สาวหวานน่ะ
อย่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบ้า
ครับ
ผู้สาวอย่าแล้ว
โอ้เป็ดผูห้ามมาเฮาสิวะ
จักเลย
อันเนี้ยเป็ดโซวะ บ่เฮ้ย
บอก
เดี๋ยวมาขายอย่างอีกแล้วบัดนี้
จะเป็นไปแล้วบ่จัก
เป็ดเฮาเนาะเจ้าผู
น้ำตาลก่อนเด้อ
ไอ้จะตาหักแน่
น้ำตาลก่อนเคยเท่านี้
อีนางว่า
นางซื้อมานาง
อืม
มึงซื้อมาแต่บันโพนนะฮะก็ใส่ข้าวจี่เดียวสองก้อนนะแล้วก็ยัง
อืม
โตนะ
นี่เพื่อนนะอีแม่เรากินกับข้าวก็พอนะเบิดแล้ว
ห้ามก็ล่ะกิน
ถ้าก็ใส่น้ำตาล
นี่ก็ล่ะกิน
น้อยยัง
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าว
ยัง
เองกินแน่
เอาปิดนะแม่นั่ง
ย่อไปไว้ลูก
ยับไปไว้นั่ง
กูไม่ได้เผาแม่น้ำเฮาจะบอกกิน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกต เบิด
เบิดพี่น้องเอ้ยเลือดแต่น้ำกับเลือดแต่
เหลือแต่น้ำเอ้ย อืม
ท้องเจ้า
ถ้วย
เออ
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
ทงเท่าไรนะ
นางพอซื้ออยู่ได้หาพัน
อืม
โอ้ยจะก้อนหาพัน
สิบ
สิบก้อน ก้อนหาละสิบ
ให้สองก้อน
สองก้อนดีกว่า สิบก้อน
อืม
จะสิบสอง
พากันกินยังอยู่นะหัน
โอ้ยท้องยางเองพอเด้อท้องยาง เฮ้ย เฮ้ย
กิน
ท้องยางเองพอเด้อ
ว่าสาวคนว่า
เองจะได้กินอยู่บ่เด้ จะมีเงาเงา กิน
ว้า
เป็นกำไรทันดี
ใช่เอง
หัวเอาตัวหมากอยู่แล้ว
ปันกันคนละครึ่ง เออ
ก่อนนะคันไปอยู่เฮิงแน่ว่าสิไปอันตัดอ้อยไม่เห็นน้ำอ้อยว่ะ
อ้อยอยู่ใช่
อ้อยอยู่บ้านใหม่บ่ค่ำบ่เลย
อืม แน่ เมิดแล้วได้เงินนี่เนาะ มาซื้ออันตลาด
ปิวมันค้างมาติแง้งแง้งอยู่ปิว
หงานซื้อ
บ่ กินน้ำตาลนี่หั่นได้
ก็เจ้ามาขายน้ำตาลพี่น้องถุงละห้าพัน ห้าพันก็เก้าบาท ขายน้ำตาลก้อนพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านได้นี่ก็เจ้ามาขาย
จ้ะ ลงมาไผ่
ว้าตัวมาแต่บ้านดงบักไผ่ไปได้พี่น้องเอ้ย นางซุ่มกันแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนลงซีก็มา
บ้านนี้บ่ให้เห็นนกเหี่ยวเนี่ย มันกินบ่มันกัน
กินแล้วแล้วก็สิแซวเมื่อได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย พระเอกได้ช่อง
เป็นที่
พระเอกได้ช่องสิเป็นหยัง
ดังแม่เพิ่นโดนมีแต่ซีมินหมอ
<laughs> อ่าบะป้าน่ะเขากล้องเชย พี่น้องเอ้ยมีแต่ขินหมอเขาไปโจกเตาใหม่ อะเท่าได้มันเห็นยังอยู่พระเอกในช่องเห็นยังอยู่ อันยิ้มหวานดีกว่า
ยิ้มใส่กล้องซะเฮ้ย
อันยิ้มดีกว่า มึงเหา เว้ย
ดิ้นซะบักหลาดิ้ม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 
เฮ้ย
ดิ้ม
เนี่ยมึงผู้ใหญ่บัดนี้
นิ่มงามงามนิ่มงามงาม
เอ้ยเงียบแล้วเด็ดพี่น้อง
นะนะงามงามนะ
อันยิ้มงามๆดีกว่า อันยิ้มงามๆนี่
ซื้อมาแต่บ้านโพดนะ
งามต้องถูกได้ เออมันใส่แต่ซอยน้อยนะ
พอเลยไปเขาอันอันน่ะไปกินแกงหน่อไม้บ่ได้เบิ่งจมูกจมูก พี่น้องเอ้ยหน้าดำเลยมาดมมาทำมาได้แล้วจ้ะเบื่อเบื่อ
เดือดหนาเดือดตาย
ไปหาเสือหนากันเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิดแล้วเหลือแต่น้ำเลย เข้าไปเหลือแต่น้ำแล้ว มันยังว่าทำยังแค่เลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กด ติดตามกด subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องสบายดี ไอ้ได้ได้ได้ เหลิงของเหลิงอยู่ก็ไม่ใหญ่ อ้าวพอได้เอามาหุงมาแต่ใส่อีกแม่
มาคุงเมียลุงบุญมาฝากมา
อืม